อ๋อ
เซมาเซใครไม่เซเซมาเซ
いらっしゃいませいらっしゃいませ
เออรู้จริงปะวะเห็นเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจัดฟันทีนึงอ่ะเป็นล้านเยนเลยเหรอ
คือไม่แน่ใจหรอกเรื่องราคาสุทธิเท่าไหร่ ค่าทำฟันอ่ะต่างประเทศแพงกว่าเราอยู่แล้วอันนี้ชัวร์บ้านเราเนี่ยทำฟันค่อนข้างถูก คือสังเกตว่าจะมีฝรั่งอะนะพวกทางยุโรปพวกอะไรอย่างเงี้ยซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อมาทำฟันบ้านเราแล้วก็บินกลับไปยังคุ้มกว่า
จริงไหมเนี่ย
จริง บินกลับมาใส่รากเทียมกลับไปคุ้มกว่าเขาถึงบินมาทำฝรั่งที่มาโคลัมเบียนะหมอประจำตัวเขาบอกว่าหาหมอที่ไทยอ่ะดีแล้วหมอที่ไทยอ่ะเก่งสบายใจได้ราคาถูก
ที่ไทยถูกอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วมันเกี่ยวไหมว่าคนญี่ปุ่นอ่ะกินอาหารอ่อนทำให้ฟันรูปทรงอาจจะไม่แข็งแรง
อาหารอ่อนผมว่ามีผลกับขากรรไกรใหญ่เล็กมันไม่โดนกระตุ้นด้วยเนื้อแข็งๆเนื้อเหนียวๆขากรรไกรเขาก็สั้นแล้วเขาก็ฟันซ้อนเยอะคนญี่ปุ่นเขาจะแบบมีเขี้ยวเสน่ห์มีอะไรอย่างผู้หญิงอ่ะ
อ่าใช่ใช่แค่เสน่ห์เพราะว่า
ก็มีฟันซ้อนจากอาหารอ่อนแต่ว่าคนญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยนิยมจัดฟันฟันซ้อนก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งอาจจะไม่อยากจัดเพราะมันแพงก็ได้อาจจะไม่อยากจัดเพราะมันแพงก็ได้
ถ้าเกิดอยากจัดฟันเนี่ยตัดสินใจยังไงดีครับผม
ตัดสินใจเลือกหมอรุจนี่แหละครับหมอรุจนี่แหละครับไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นนะมันจัดอยู่ไทยนี่แหละ
เซมาเซ
いらっしゃいませเอ้ย
จบคลิปโคตรแบดเลยอะโอเค